สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับเจ๊ปุ๊กครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีกอกลับมาอยู่ดูแลกันต่อแล้วอีกหนึ่งสัปดาห์ที่
จ้า
เห็นหน้าแค่ไม่ถึงครึ่งด้วย เศษ1/4เนาะ
<chuckles>
สี่ไหม
คือพวกเราหน้ากากใหญ่ไงเราเลยเห็น
เอ อเจอกันอีกแล้วค่ะในรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งวรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
ครับ แล้วผมธนกรมหาวิทูลนะฮะสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ายังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะต้องสัมภาษณ์ศิลปินผ่านระบบวิดีโอคอล
ต้องขอขอบคุณที่เราเกิดอยู่ในยุคเทคโนโลยีแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราสองคนก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ตกงานได้
<chuckles>
ถ้าเกิดว่าโชคดีว่าเราดำเนินรายการอยู่ในยุคของแบบเทคโนโลยีมันสามารถสื่อสารกันได้ด้วยการโฟนอินละ
<laughs> อืม ครับผม ถูกต้อง ได้การวิดีโอคอลเพราะถ้าเกิดยังอยู่ในยุคที่โฟนอินได้อย่างเดียวก็คงจะทำงานหนักหนักกว่านี้ลำบากกว่านี้
เออ ก็จะเห็นแต่หน้าเราไปจนเบื่อ
ใช่ครับมาเห็น
ไม่ได้เห็นหน้าศิลปิน
หน้าศิลปินดีกว่าเพราะผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนคงไม่อยากเห็นหน้าเราสองคนมาก
แต่ที่แน่ๆค่ะเรายังคงทำงานกันแล้วก็เสิร์ฟเรื่องราวผลงานต่างๆของคนในแวดวงลูกทุ่งเช่นเคยช่วงนี้ถึงจะเป็นช่วงที่เราต้องเจอกับสถานการณ์โควิดนะแต่ว่าศิลปินเองถึงแม้เขาอาจจะได้ไม่ได้มีงานคอนเสิร์ตก็ตามแต่เขาก็ปล่อยผลงานออกมาแบบรัวๆให้เราได้ติดตามกันเหมือนแขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของซุปเปอร์ลูกทุ่งสวัสดีค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผม อืม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ ทั้งสองคนด้วยนะคะ
อืมใครเอ่ยเนี่ย
เนี่ยใครอะคุณใครเนี่ย <laughs> สวยขึ้นจำไม่ได้
แป้งร่ำศิวนารีเองค่ะ
อืม
สวยขึ้นจำไม่ได้
สวยขึ้นจาก เดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองประมาณสองปีกว่าๆที่มาออกรายการของเรา
ก็
ใช่หนูเคยเจอพี่แล้วสองคนเลย
เขาเคยบอกไง <laughs> ตอนนั้นเราก็ต้องเวิร์ดกลับไปแรงมากเพราะว่าน้องพัฒนาการไปด้านความสวยแบบไม่หยุดนิ่งเลย
อืม เบื่อจังเลยผู้หญิง
เนี่
<laughs>
สองคนคุยกันเนี่ยเราเป็นผู้ชายต้องมานั่งอยู่ข้างนอกคนเดียว
ยดูดี ดูดีแล้วก็มีผลงานตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามาให้เราหายคิดถึงแบบรัวๆเลย
อืม อืม
วันนี้เอาผลงานอะไรมาฝากพวกเราชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งค่ะน้องแป้งล่ำ
นี้นะคะก็มีเพลงพวังค์รักมาฝากแฟนๆ นะคะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ชม MV กันไปแล้วหรือยังคะ
หนูค่ะหนูดูแล้วค่ะ
ว้ายใช่หนูด้วยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ชอบหรือเปล่า
คือหนูดูแล้วหนูว่าฮารูฮารามาก <laughs> ต้องใช้คำนี้คือต้องใช้คำว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะฮารูฮารามาก
อืม อืม
คือก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานเขานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่าเป็นเพลง cover ปกติ แต่ว่าพี่ๆเขาอยู่ๆแบบว่าจัดเต็มให้หนูเลยนะคะ
จัดเต็มยังไงบ้างเออ
เออ ยังไงบ้างคะ
คือหนูจะเล่าก่อนว่าตอนแรกอะ
อืม
ที่พี่เขาบอกมาว่าจะให้หนูร้องเพลงสุนทราภรณ์ใช่ไหมคะ หนูก็คิดว่าเป็นการ
อืมอืม
cover แบบว่า เราก็แต่งหน้าทำผมสวยๆแต่งตัวสวยๆใสๆปกติ
เออเออ
อืมอืม
แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าแอบซื้อชุดมาด้วยนะคะพี่คือแบบว่าเราคิดว่าเราก็ต้องเหมือนแบบนั่ง cover อะไรอย่างนี้ปกติแต่พอทำไปทำมาพี่ๆเขาก็โทรมาบอกว่าแบบ
อืมอืมอืม
เออแป้งเดี๋ยวเตรียมแบบชุดไว้ด้วยนะอยากชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบกลายเป็นจัดเต็มอย่างนี้เลยค่ะมีขนมงขนมิ้งเป็นเรื่องเป็นราวมากแล้วก็สตูดิโอก็คือแบบว่ายิ่งใหญ่มากๆค่ะก็แบบตกใจหนึ่งค่ะ
อืม อืม
มีความมูแรงรูดอะ
อืมใช
ใช่
<chuckles> ใช่ไหม่อารมณ์แบบฟูฟ่อง
เสียดายแค่สีอะ
ใช่
สีถ้าเกิดเป็นสีแดงนี้เป็นมูลังรูชในหนัง
อ๋อเพลงมันเศร้าไงคะคุณพี่เราก็ต้องแบบตามอารมณ์เพลงมันจะมีความแบบมัวหมองนะคะเพลงเนี้ยแบบ
อืม
รอคนรักที่ว่าที่แบบจากเราไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ
จืริงๆเพลงอ่ะมีความเศร้าแต่ดูจากลุคกับสีหน้าเหมือนที่คุณบอกดูมีความดุดัน
ม
<chuckles> มีความดูมีความดุดัน
โกรธไงคะพี่โกรธว่าทำไมทิ้งเราเรารออยู่ในโบสถ์คนเดียวอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยแบบ อยู่แบบเป็นเหมือนคล้ายๆกับสาวเหมือนอารมณ์เป็นถ้าในความรู้สึกหนูเหมือนคล้ายๆกับแม่มดอะไรอย่างเงี้ยพี่ที่แบบ
เออเขาจะดูแบบดูเขาดูการสื่อสารในเพลงนี้ออก
เนอะ
อืม
มาค่อนข้างมีความดุดันอยู่ประมาณนึงเลยต้องถามว่า
อืม
ต้องการสื่ออะไรสำหรับภาพ MV ให้มันออกมาเป็นแบบนี้คะ
ก็ ที่หนูคุยกับพี่ๆทีมงานเขาก็บอกว่าเหมือนแบบเขาต้องการให้หนูว่าเป็นคล้ายๆกับหญิงสาวที่แบบว่ารวยมากคือมีทุก
เออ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 
อืม
อย่างมีพร้อมมีบ้านอลังการงาน
ดูรวยจริง <chuckles>
อืม
สร้างแต่ว่าสิ่งที่ขาดก็คือเหมือนแบบว่าคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสังเกตใน
อืม
MV จะมีช่วงที่แบบเป็นโต๊ะเก้าอี้บัลลังก์ใหญ่ๆอะค่ะ
ค่ะ
อืม
พี่แต่ว่าจะไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลยก็คือเป็นที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนจริงๆแล้วเป็นที่ว่างของผู้ชายคนนั้นแต่ทีนี้เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาก็แบบทิ้งเราไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็เหมือนแบบอยู่คนเดียวเหงาๆประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อยากรู้จริงว่าใครมันช่างกล้า
และอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าน้องแป้งร่ำเนี่ยมีความชื่นชอบในบทเพลงของสุนทราภรณ์แล้วก็นำเสนออยู่ให้เราได้ยินแล้วครั้งนี้ทำไมต้องเป็นภวังค์รักสำหรับเพลงนี้คะ
อืม
ก็หนูรู้สึกว่าหนูชอบหนูเคยฟังต้นฉบับของ
อืม
คุณแม่อรวีสัจจานนท์นะคะแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูว่าเปิดเพลงนี้บ่อยแล้วทีนี้ก็เลยเหมือนเอาไปเสนอพี่เขาที่พี่เขาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากร้องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ <clears throat> อืม
อืม
ก็เลยมีเพลงภวังค์รักด้วยค่ะ
ก็คือในโปรเจกต์นี้เราเสนอเพลงเข้าไปด้วย
คือพี่เขาก็เสนอมาให้เราด้วยคือเขาก็จะ
อือฮึ
list เป็นรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนเลือกที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือช่วยกันเลือกเราก็เลยเลือกเพลงนี้ด้วยแล้วก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่
นกเขาไพกับริมฝั่งน้ำนี่คือช่วยกันเลือกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกสองเพลงนั้นอ่ะก่อนเราย้อนกลับไปหน่อยถึงสองเพลงนั้น
หนูมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นความชอบของหนูด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็พี่ทีมงานก็เห็นด้วยว่าเพลงมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงนกเขาไพอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเพลงคู่ที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับแบบ
อืม
จีบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักค่ะก็เลยได้เลือกเพลงนี้เลย
อืมพร้อม
เหมือนกับที่น้องบอกว่า 3เพลง3สไตล์เลยนะ
อืม อืม อืม
เสื้อผ้าหน้าผมเนาะ
ใช่ค่ะพี่ คือถ้าอีกเพลงหนึ่งอ่ะก็จะแบบว่าไม่ใช่ทั้งคือไม่ใช่คือแหวกไปเลยอะค่ะก็จะมีความแบบขี้เล่นแล้วก็มีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ปนปนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้มันร่วมสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่